Akaram สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น อี พี นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ ซึ่งก็เป็นการปั่นจักรยานวันที่สี่ของผมแล้วนะครับ เนี่ยผมก็เนี่ยพักสามวันนะ ยี่สิบ นะครับ พักมาสามวัน ปั่นอีกทีวันที่ยี่สิบสามนะครับ เนี่ยซึ่งดูข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้แล้วเนี่ย เออ มันเริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างนะ มาไปดูกันเลย ครับ อันนี้ข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเป็นการแบบว่า บันทึกข้อมูลแบบแมนนวลนะครับ จาก การบันทึกการปั่นแอปในมือถือผมมาลง Garmin Connect ย้อนหลังนะครับ โอ้ แต่ว่านี่ผมปั่นช่วงเช้าไงนะครับ อันนี้ นะครับ สองวันที่ผ่านมาผมปั่นช่วงบ่ายแล้วมันไม่ไหวไง มันแดดร้อนมาก หัวใจมัน heart rate มันเต้นเต้นหนักมาก ก็คือผมก็อยากแนะนำว่านะครับ ในการปั่น จักรยานนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยคือปั่นช่วงเช้าจะดีกว่านะ ช่วงเช้าไม่ก็เย็นนะ ไอ้ช่วงกลางวันแดดร้อนๆเนี่ย คืออย่าเพิ่งมานะ เพราะหัวใจยังไม่แข็งแรง ค่อยๆนะครับ ฟูมฟักมันนะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ย heart rate มันจะไม่สูงนะ จนกว่าคุณจะ ไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ซึ่ง ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วอ่ะ อันนี้คือมาออกช่วงบ่ายอะไรเงี้ยก็โอเคนะ คือผมอ่ะ วันที่สองที่สามเนี่ยก็ออกช่วงบ่ายแล้วอ่ะแดดมันร้อนอ่ะ มันไม่ไหวไงนะครับ นี่ช่วงนี้ผมก็ออกมาแต่เช้าหกโมงเช้าเลยนะครับ อืม ก็ปรับมาเป็นช่วง work from home นะ มันปรับเวลาทำงานได้นะครับ ผมก็ออกช่วงเช้านะครับ แล้วก็กลับไปบ้านก็ค่อยไปเริ่มงานตอนช่วง แปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะไปเลิกก็ช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะ คือเราก็ปรับได้นะ อืม เนี่ยครับ เห็นพัฒนาการแล้วเห็นไหม พอออกช่วงเช้าอะ heart rate มันดีขึ้นใช่ไหม ผมก็ปั่นได้นานขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ย จาก จากหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วมาครั้งนี้ก็คือได้มาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่านะครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมผมน่าจะ เอากิโลเป็นหลักนะ คือตั้งใจว่าปั่นสักยี่สิบห้ากิโลอะไรเงี้ย นะครับ ยี่สิบห้ากิโลเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นนาที เออ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่านาทีนะ สี่สิบเอ็ดนาทีก็ได้ เอ วี speed ไป สิบสี่จุดแปด นะครับ ก็ มันมันปั่นได้ได้นานขึ้นนะครับ ปั่นได้นานขึ้นเพราะว่า heart rate ไม่สูงนะครับ เนี่ยมันมันดีตรงนี้แหละครับ เรามาดูรูปภาพกันเลย อันนี้ผมช่วงเช้าอ่ะเมืองโบราณมันไม่เปิดไง เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้ที่ปั่นเยอะใช่ไหม ที่ผมปั่นตอนบ่ายสามอ่ะ เพราะว่าตอนเช้าอ่ะผมไม่รู้ว่าจะปั่นที่ไหนไง เพราะว่าตอนเช้าอ่ะคนเขาไปทำงานกันที่โรงงาน เส้นนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นนิคมบางปูใช่ไหม รถมันเยอะมาก นะครับ ผมก็ไม่ไม่อยากออกมาไง เพราะว่าเคยเคยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันแบบรถมันเยอะไปหมดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแล้วเมืองโบราณมันไม่เปิดไง เมืองโบราณมันเปิดเก้าโมงกว่านะครับ ซึ่งเก้าโมงกว่านี่ผมก็ทำงานพอดีไงนะครับ ออกมาหกโมงเมืองโบราณไม่เปิดมันก็ปั่นไม่ได้ ตอนนั้นก็เลยไปปั่นช่วงบ่าย อืม ทีนี้ผมก็ พอผมไปปั่นเมืองโบราณใช่ไหม ขากลับ ผมก็เลยลองลองดูดูที่นี่ไว้ เออ ในมันมันน่าจะปั่นได้อะไรเงี้ยวัดอโศกเพราะผมเคยมาปั่นวัดอโศกตอนเด็กๆไง โหตอนสมัยผมอยู่ป หกอ่ะ ผมปั่นจากบ้านผมวัดในมาวัดอโศกอย่างเงี้ย เออผมก็เลยนึกถึงว่าเออมันน่าจะมีทางปั่นได้ ผมก็เลยออกมาตั้งแต่เช้าเลยครับนี่นะครับอันนี้คือบรรยากาศภายในวัดอโศกนะในร่มรื่นนะครับมีป่าชายเลนนะครับป่าโกงกางข้างๆนะแล้วก็มีทางปูนเล็กๆตรงนี้ก็เสียวหมาเหมือนกันหมามันดุอ่ะหมามันชอบไล่จักรยานผมไม่เข้าใจเนี่ยจากปากทางเข้าวัดอโศกมาถึงเนี่ยอันนี้คือปลายทางวัดอโศกนะมันข้างหลังนี่เปิดประตูไปก็จะเป็นอ่าวไทยนะเป็นริมทางติดชายทะเลนะครับ ซึ่ง กว่าจะมาถึงตรงนี้หมาหลายจุดมันไล่กัดไล่เห่าผมผมก็ต้องก้มหน้าก้มตาขี่มานะเออน่ากลัว ก็รถคันเดิมนะครับนี่เบาะก็ยังเป็นเบาะนิ่มๆตอนนั้นยังคิดว่ามันจะช่วยได้นะ นะครับซึ่งก็ไม่มีก็ได้นะครับไม่มีเพราะว่ามีแล้วมันจะโยกเยกโยกเยกไปโยกเยกมาคือมันหลวมไงเวลานั่งไปมันจะโยกซ้ายโยกขวาแล้วมันทำให้ ให้มัน มันมันจะเจ็บมากกว่าเดิมนะผมว่านะ เนี่ย เออมีอันนี้งอกขึ้นมานะครับ เอาไว้ใส่มือถือตรงนี้เอาไว้ดูนะเพราะตอนนั้นผมผมกดมือถือปุ๊บแล้วผมก็มือถือใส่ใส่กระเป๋าไว้ใช่ป่ะแล้วผมก็ปั่นผมผมผมจะไม่เห็นข้อมูลการปั่นผม นะครับนี่ผมก็เลยซื้อกระเป๋านี้มาติดตรงนี้ไว้เพื่อเอามือถือใส่ตรงช่องนี้นะครับตอนนี้กระเป๋าเป็นนี้ยังอยู่นะเออยังอยู่นะครับเนี่ยยังอยู่ กระติกน้ำมีใบเดียวนะครับก็ ตอน วันหนึ่งวันสองอ่ะมันปั่นแค่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งใช่ไหมก็กระติกน้ำขวดเดียวก็อยู่แต่แต่มาวันเนี้ยปั่นมากขึ้นผมก็มีการเติมน้ำเมื่อผมจำได้ผม กระติกเดียวไม่อยู่นะครับก็มีการเติมน้ำซื้อน้ำขวดมาเติมนะ เฉลี่ยแล้วก็ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณขวดหนึ่งนะครับกำลังดีนะ อืมอันนี้คือ ถ่ายย้อนกลับไปเนี่ยคือผมออกมาจากทางนี้ ออกมาจากทางนี้นะครับ วิ่งวิ่งวิ่งตรงมาทางนี้ถ้าเลยตรงนี้ไปก็จะไปโผล่ชายทะเลแล้วนะเนี่ย ขี่มาทางนี้เส้นทางก็แคบๆนี่ขี่ระวังนะตกลงไปนี่อันตรายนะขี่ตรงกลางเป็นหลักนะครับ ขี่มาเจอนี่นี่ก็ออกมาออกประตูหลังเจอชายทะเลอย่างนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาตรงนี้ในรอบหลายปีนะเมื่อก่อนผมเคยพาลูกมาเที่ยว นะครับตรงโขดหินตรงเนี้ย เขายังไม่ได้มีทางจักรยานนะตอนตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่ามียังนะ เออมีแล้วมีแล้วมีแล้ว เนี่ยเขาสร้างตรงนี้เป็นทางจักรยานนะ เส้นเลียบหลังวัดอโศกนะครับ เนี่ยพอผมได้มาเจอเส้นทางนี้ผมก็เลยปิ๊งเลยว่าเออเนี่ยต่อไปเราคงต้องมาปั่นเช้าๆแล้วแหละเลิกปั่นตอนช่วงช่วงบ่ายแล้ว อาจจะมีบ้างถ้าเช้าไม่ว่างอะไรเงี้ยนะแต่เนี่ยตอนนี้ได้เจอเส้นทางใหม่แล้วครับก็เป็นการเป็นเรื่องงามยามดีนะเนี่ยเนี่ยเขาจะทำเส้นนี้ยาวไปเลย เส้นนี้ก็มีหมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันมันไม่ดุอ่ะเออไม่เข้าใจเพราะว่ามันอาจจะคุ้นชินกับคนนะคนมาวิ่งมาปั่นจักรยานมามาเที่ยวกันเยอะนะครับหมามันก็เลยคุ้นชินกับคนนะ โดยเฉพาะจักรยานอ่ะก็มีทั้งชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนะครับปั่นเพื่อการสัญจรเดินทางชาวประมง คนปั่นมาตกปลาก็เยอะนะแล้วก็ปั่นออกกำลังกายก็เยอะเหมือนกันนะเออ ผมก็เห็นเสือหมอบเขามาปั่นกันเยอะนะแต่ตอนนั้นผมเป็นไฮบริดไงผมก็ เราก็เห็นเขาปั่นเสือหมอบเออเราก็เออก็สงสัยว่ามันคืออะไรยังไงนะเห็นแฮนด์มันเป็นโค้งๆอะไรเงี้ย อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็ นะครับก็ปั่นไปชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบห้ากิโลถือว่าเยอะนะคือผมดีใจนะเพราะตอนนั้นผมปั่นไปหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคือจุดเปลี่ยนคนเราอะ turning point อะ ผมผมปั่นไม่เคยเกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมพอมาวันนั้นผมปั่นไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะไปต่อได้อีกมันไม่เหนื่อย มันโอเคอ่ะเราไปต่อเรื่อยๆผมก็ไปจากหนึ่งชั่วโมงผมไปชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเฮ้ยมันยังไหวอยู่ก็ไปอีกอีกสักคือตอนนั้นชั่วโมงครึ่งอ่ะมันประมาณสักยี่สิบกว่าโลไงผมก็เลยกะว่าเออเอาตัวเลขสวยๆดีกว่าให้มันครบยี่สิบห้าอะไรเงี้ย ผมก็เลยปั่นต่อไปยี่สิบห้ากิโลพอยี่สิบห้าปุ๊บผมก็ไม่สนใจเวลาแล้วยี่สิบห้าปุ๊บก็ พอเลย นะครับ ก็วันนี้ก็ เนี่ยแล้วแคลอรี่มันก็ได้เพิ่มขึ้นนะห้าร้อยกว่านะครับตอนแรกมันสองสามร้อยอะไรเงี้ยพอปั่นได้นานขึ้นนะครับแคลอรี่มันก็ผ่านไปเยอะขึ้นนะ โอเค สำหรับปั่นวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาชมต่อไปว่าพัฒนาการผมมันจะเพิ่มขึ้นยังไงนะเป็นยังไงบ้างก็รับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ